เอาละครับต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Dude Sweet ในช่วง Sexy Clear Cut ครับ
ครับผมมาแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราก็จะมีคำถามนะฮะมาให้น้องเนี่ยช่วยเคลียร์กันแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะมีคำถามส่งมาหาพวกเราสามารถส่งมาได้ที่
อ่า
สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ครับผมตลอดทั้งรายการเลย
แน่นอนนะครับก็ตาสีตาสาก็ได้ส่งเข้ามาเยอะ
ครับผม
แล้วก็ทำการกลั่นกรองข้อความที่พอจะน่าสนใจบ้าง
นี่คุณผู้ชมของเราพี่ไปเรียกตาสีตาสานี่น่าเกลียดเนี่ย
ทำไมเรียกชูใจมานะ
ใจหมา
<laughs>
เออมันมันมีรายการเราดังที่กรุงเทพและต่างจังหวัดไง
โอ้โหโอเคแต่ส่วนใหญ่
อ่า ส่วนส่วนใหญ่ก็ตาสีตาสานะครับนายอินนายจันอะไรว่าไปเรื่อยถ้าอยากรู้ว่าหนุ่มๆเขาถามอะไรน้องเหมียวเนี่ย
<laughs> ครับ
ไปชมกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ไปเลย
ครับเอสนะครับ อยากถามสาวๆครับว่าตั้งแต่ตกสวรรค์ลงมาเนี่ย
ตั้งแต่ตกสวรรค์ลงมาเนี่ย
มีหนุ่มๆคนไหนทำให้เจ็บบ้างหรือยังครับ
เอาละครับจากที่หนุ่มๆเขาถามมาเนี่ยว่าตั้งแต่น้องเหมียวตกมาจากสวรรค์เนี่ยนะ
ครับผม
เอ
เป็นเป็นอึ
อ
อ่า
นางฟ้าหรือว่าเป็นอะไรฮะ
นางงาม
เป็นนางฟ้าไง
เป็นนางฟ้า
คนบ้าเลยเป็นอื่นนางฟ้า
หรือว่านางเมขลา
เออก็ได้ก็สวยเหมือนกัน
อ๋อโอเค
เออถ้าตกลงมานี่มีใครมาจีบบ้างหรือยัง
จีบเหรอคะ
ขัว
เออมาจีบแล้วก็ทำให้เจ็บด้วยมีไหม
มีเยอะด้วยค่ะ
ยังไงยังไงเขาเข้ามาทำให้เราเจ็บด้วยวิธีการไหนครับ
ก็เหมือนว่ามีมาจีบเหมียวแล้วคือตอนแรกเหมียวก็แบบยังระวังตัวอยู่ยังแบบไม่
อ่า
อ่า
ไม่อะไรมากไปไปมามามีอยู่วันหนึ่งเหมียวก็ไปเดินพารากอน
ครับ
แล้วก็คุยคุยกันในบีบีเนี่ยแหละค่ะก็คุยเขาบอกว่าอ๋ออยู่บ้านอย่างงู้นงี้แต่เปล่าเดินเมื่อกี้เห็นแบบแบบเดินผ่านกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่าอ่า
แม่เจ้าแล้วแล้วพอเจอแบบนั้นนี่เดี๋ยวทำไงเข้าไปหาเขาเลยไหมหรือว่ายังไง
ไปวันนั้นพี่โอก็ไปตัวแทนไปที่เซซิลิโอภาคใต้ค่ะไปด้วย
อ่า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 
อ่า
กันสองคนพี่โอก็นี่เลยลาก
อ๋อนี่แสดงว่าเหตุเกิดเพิ่งสดสดเลยดิ
เออไม่ค่ะก่อนประกวดก่อนประกวดไม่นาน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
พี่โอก็นี่เลยลากกันไปแล้วก็ไปดักอีกทางหนึ่งอ่าแล้วก็บอกถามว่าอ้าวเพื่อเพื่อให้รู้ว่าเราเห็นนะ
อ่าอ่า เพื่อจะทำอะไรเพื่อเออ ไปทักเขาเลย
ใช่ไปทักเลยแต่ว่า
เอ อ
แล้ว
ตัวผู้หญิงเขาก็เหมือนแบบยืนคุยโทรศัพท์อีกด้านหนึ่งเขาก็หันมาตกใจอ้าวมาด้วยเหรอหมายว่ามาทำอะไรบอกอ๋อพาเพื่อนมาดูมามาดูหนัง
อ่าอ่า อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงนอนอยู่
เออ
ก็ใช่ก็ใช่ไงเขาเขาถึงทำหน้าตกใจและหน้าซีดเลยเหมียว
อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบยิ้มให้เขาแล้วก็หัวเราะกับพี่โอแล้วเหมียวก็เดินไปเลยไม่สนใจแล้วก็ลบพิมพ์เขาเลย
แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นเขามีโทรมาไหม
ร้องไห้ร้องหลังจากนั้นร้องไห้เลย
ไม่เขาเขาลบเฟซบุ๊กเหมียว
อ๋อ
อ๋อคือรับตัวเองไม่ได้แล้วว่าทำอะไรลงไป
ลงไปนั้นแหละ
บาดเจ็บสาหัส
ตัวเองก็นอนอยู่นะยายเหมียวเดินปาดหน้ามาปั๊บนอนอยู่พารากอน
โอ้
อ๋อ
ใช่
จริงๆนี่ยังไม่เจ็บนะถ้าเจ็บกว่านั้นนี่คงจะบอกผู้หญิงคนนั้นอืมดีแล้วล่ะเธอเธอเจอคนที่ดีนี่หนักเลย
ครับ เออ นั่นน่ะสิแปลว่าเป็นคนที่ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นมากสักเท่าไหร่
ใช่แล้วแต่ถ้าเกิดไปเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่เพชรจ้าว่าพี่เพชรจ้าควรจะทำยังไงถ้าพี่เพชรจ้าเป็นผู้ชายคนนั้นอ่ะ
คือ หมายถึงถ้าเป็นพี่เหรอโอ้พี่กระโดดตึกตายเลยครับ
อ่า <laughs>
กระโดดลงจากบันไดเลื่อนลงมาเลยดีกว่านะหรือแกล้งบ้าแกล้งโง่ดีกว่านะครับ
โอ้
เอ่อตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคำถามจากหนุ่มๆดีกว่า
ครับผมไปดูกันเลยฮะ
อ่ะเราไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมบอยตั้งเตรียมเจงนะครับ
บอยตั้งเตรียมเจ๊งนะครับ
ก็อยากจะถามผู้หญิงว่าผู้ชายที่มีครอบครัวอย่างผมเนี่ย พอจะมีสิทธิ์จีบคุณได้ไหมครับ
จะมีสิทธิ์จีบคุณได้ไหมครับ
โอ้โหไอ้คำถามนี้นี่โดนใจผมมาก
ครับ ครับ
อืม
นั่นคือหนุ่มๆเนี่ยถ้าเกิด
ผม
มีครอบครัวอยู่แล้ว
ครับ
เอ่อแต่อาจจะเลิกไปแล้วสามารถที่จะมาจีบหนูได้ไหม
รู้ไหมว่าทำไมถึงโดนใจพี่เพชรก็เป็นอยู่นะฮะ
ทำไมคะ นึกว่าอินกับแรงเงา
เออพอ
โอ้โห
อ๋อ
พอ
อ๋อคุณวิกิต
หัวหัวอ้อยหัวอ้อยเฮ้ย
มุตา มุตา
ว้าย
มุตา
มุดตาบ้าอะไร
อะไร
มุนินมุนิน
เอาพอกันเลย
ผู้ชงอย่าเลยผู้ชง
เขาเป็นวีกิจ
<laughs>
อ่ายังไงแล้วอย่างนี้
เออ
หมายถึงมีลูกหรือยังคะ
อ่าสมมติยังสมมติยังไม่มีลูกแค่เคยแต่งงานแล้วก็หย่า
อ่าเอาเอาแบบไม่มีก่อนเอา
ก็โอเคนะคะเพราะว่าก็เหมือนถือว่าเขาเริ่มใหม่
อ่าเริ่มใหม่แล้วถ้าเกิดมีลูกติด
มีลูกติดนั้นคิดหนักค่ะคิดอีกทีหนึ่ง
อ่า
แล้วมันเป็นสองกรณีนะลูกติดไปทางแม่กับลูกติดมาทางพ่อ
อ่า
พ่อ
ถ้าลูกติดมาทางพ่อ
ลูกติดทั้งพ่อเหรอก็ก็มันถือว่าเป็นสิ่งที่เขาทำไปแล้วอ่ะมันแก้อะไรไม่ได้ถ้าเหมียวรักเขาเหมียวก็คงยอมรับได้อะค่ะ
อ่าอ่า อ๋อแต่ถ้าลูกติดมาทางแม่
แต่ถ้าเกิด
ก็โอเคมันก็เหมือนกันอ่ะครอบครัวก็ต้องดูแล
ก็เหมือนกัน ยิ่งดีอะไรให้แม่แม่งเลี้ยง ไม่เหนื่อยพวกเรา
<laughs> ไม่บางทีเนี่ยผู้หญิงเขาจะคิดสองมุม
อ่าอ่า
คือคิดว่าถ้าเกิดติดไปทางแม่เนี่ย
ครับ
คือแสดงว่าผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบเลยให้แม่เลี้ยง
อ่
อืม
แต่ถ้าเกิดติด
า
เป็นอย่างนั้น
ไปทางพ่อแสดงว่าผู้ชายเนี่ยมีความรับผิดชอบไง
อ่าแล้วได้ in case ที่ว่าผู้ชายแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วแต่เขาก็ไม่ได้แบบ happy กับครอบครัวเขาเขาเรียกออกไหมแต่ไม่ได้หย่า
อืม
อ๋อไม่ค่ะ
สถานการณ์เหมือนครอบครัวพี่ฮิมตอนนี้
เครือเครือ
เออคลุมเครือแล้วเขาจะมาจีบหนู
โอ้ยอย่างนั้นมันดูแบบผิดศีลธรรมไหมอะพี่
อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ไม่เอา
ไม่เอา
รวยมากเลยนะ
ไม่
ทำไมคุณจะใช้เงินมายั่วน้องเขาเหรอ
ความสุข
ไม่ใช่แต่แบบทุกอย่างมีมีให้พร้อมโรแมนติกอบอุ่น
มัน แต่มันก็ไม่มีความสุขอยู่ดีเพราะเราก็รู้ว่าเขาก็มีคนอื่นเขายังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอ่า
เอออ่าโอเคนะครับเราไปดูคำถามต่อไปจากหนุ่มๆดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมแดนนี่ครับ อยากรู้ว่าผู้หญิงน่ารักรักๆแบบนี้เนี่ยเขาเชื่อในรักแรกพบหรือเปล่าครับ
เชื่อในรักแรกพบหรือเปล่าครับ
เอาละครับคำถามมีอยู่ว่าน้องเหมียวเชื่อในเรื่องรักแรกพบไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะ
Destiny
ไม่เชื่อ
จะเชื่อได้ไงเราโผล่มาเจ็ดแปดคนโดนบอกเลิกหมดเลย
อ่ะ เอาไม่แน่เว้ยไม่แน่บางคนเขาตามหารักแท้อ่ะทำไมถึงไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อเพราะว่าเหมือนเหมียวก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้นะพี่
ว่า
แบบว่าแบบเอ้ยเจอครั้งแรกเฮ้ยคนนี้ใช่เลยคุยกันคุยกันสุดท้ายมันก็ไม่ใช่อยู่ดี
อ่า อ๋อ
มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ยังไง
ความเข้าใจแล้วก็อยู่ที่ว่าเราเข้ากันได้หรือเปล่า
ยังไงถึงเรียกว่าเข้ากันได้เพราะว่าส่วนใหญ่คบแรกๆเข้าได้หมด
ก็ยอมรับก็ใช่ไงต่อไปเรา
เออ
ถ้าถ้าไม่ขมิบเนี่ยเข้าได้หมด
ต้องดูข้อเสียไง <laughs> อะไรเนี่ย
ครับ
เออหมายถึงขมิบรูจมูกใช่ไหมพี่เพชรคิดแบบ
เออ
ไหนพี่ลองขมิบให้ดูหน่อย
นี้ไหม
ไม่ใช่
เลย
พี่เพชรคิดถึงขมิบอะไร
ขมิบหู
<laughs> ยังไง
อ๋อเรียก
เออ
นั่นแหละ
กระดิกเขาเรียกกระดิก
กระดิกหู
ก็ดี <laughs>
ครับ อะยังไงยังไง
ก็ก็หมายถึงว่าแบบอยู่กันไปแล้วต้องยอมรับข้อเสียของต่างฝ่ายต่างแต่ละฝ่ายได้อืม
อ๋อ ยังไงที่เป็นข้อเสียที่หนูรับไม่ได้
ข้อเสียที่รับไม่ได้คือผู้ชายที่ชอบใช้กำลังกับผู้หญิง
ตบ
อ่า แบบถ้าทะเลาะกันเงี้ย เฮ้ยผลักอ่ะไม่ได้แล้ว
พูดหยาบได้ไหมมึง
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ห้ามใช้กู้มึงกับ
ห้ามใช้เลยเหรอ
นั่นเลย ใช่
อ่าระหว่างเลือกผู้ชายที่เจ้าชู้ไปมีกิ๊กกับผู้ชายที่ไม่มีกิ๊กแต่เขาพูดมึงกูเวลาที่เขาโมโห
อ่า ก็อย่าทำให้โกรธ
เหมือนเอ๊ะเหมือนเพิ่งได้ยินโทรศัพท์เมื่อกี้เลย
ทำไมมอง
ครับไม่มีไม่มี
เอาไป
เลือกเลือกอย่างที่สองเนี่ย
ผมไม่พูดอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
พูดว่า
เฮ้ย ต่อต่อต่อยังไงนะครับ
เลือกอย่างที่สองดีกว่าเลือกแบบไม่มีกิ๊กแต่ว่าเวลาโกรธพูดคำหยาบ แล้วก็พยายามอย่าทำให้เขาโกรธสิ
เออ
อ๋อเลือกคนที่โกรธแล้วพูดคำหยาบแต่จะปราบเขาให้อยู่
อ่าใช่
แล้วเคยแล้วเคยโดนผู้ชายทำรุนแรงใส่ไหม
เคยเคยเคยเหมือนกัน
เคยหนักหนักที่สุดที่โดนผู้ชายกระทำ
ฮะ
ทีตกบันไดตาเขียวมาข้าง
เออเออ
เย็บหัวอีกสามเข็ม
ไม่คือเคยเคยโดนเขาผลักแต่เหมียววิ่งลงบันไดก่อนแล้วเขาก็เลยมาผลักโดนหน้าแต่จริงเขาบอกเขาตั้งใจจะผลักไหลอะไรอย่างงี้
โอ้โห
อ๋อผลักหน้า
โหดมากเลยนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผัก ผักอย่างอื่นไม่ว่านะ
ครับ
ผักดังที่ทำมาโคตรโกรธเลยอะ
โอ้ โอ้เจ็บปวดแล้วตกบันไดไหมไม่
เออไม่ไม่โตค่ะ
อ๋อ
เอ
นั่นแหละก็เลยแบบไม่เชื่อในเรื่องรักแรกพบ
อ ก็คือ พอจะล้มจะล้มก็เลยมาผลักจะผลักอกเงี้ยก็ผลักหน้า
อ่า
เอ่อ
เออ
อย่างงี้ไง
อ๋อถ้าผลักนมได้ในในในของพี่ลองผลักนมแล้วนะ
ได้เพราะยังไม่ได้ทำ
ครับ
<laughs> ตีก่อนเลยพี่
อ่ะ เขาน้องเขาบอกว่าได้
เออ
คุณไม่เดือดร้อนเลย
เขาเป็นแฟนกันเขาถึงได้แล้วพี่เป็น
อ่า
อ๋อ
อะไรกับน้องเขาพี่ถึงจะไปผลักนม
อนาคตแฟนอนาคตแฟน
อืมถามเขาหรือยัง
ไม่ต้องถาม
โอ
ถามต่อมีคำถามมานะอันนี้ส่วนตัวพี่เองมาจากทาง
เค ครับ
Instagram
อ่า
ลักษณะ
เออ
อยากกินลีโอแล้วอยากอินสตาแกรมเหลือเกิน
มามา มาจาก Instagram ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขามี limit ขนาดไหนว่าต้องคบหากันนานเท่าไหร่ถึงจะยอมมีเซ็กด้วย
โอ้อันนี้เหมียวว่า
อะไรคือ limit
อะไรคือ limit
ว่าฉันพร้อมที่ฉันจะโดนแล้วฉันจะอ้าซาแปะซาให้เธอแล้ว
โอ้โหพูดซะหิวเลยอ่ะ
ใช่
พูดพูดซะนึกถึงปลากระพงเนื้อขาวๆเลย
โอ้โห
อันนี้พูดถึงผู้หญิง
อยากจะลงไปว่ายน้ำในหม้อสุกี้แล้วเนี่ย
กูคิดถึงแต่หอยนางรม
อันนี้พูด
ยังไงยังไง
อันนี้พูดถึงผู้หญิงโดยรวมหรือเหมียว
ของหนู
ของเหมียวค่ะเหมียวก็ต้องคบกันไปสักพักหนึ่งถึงที่ที่มั่นใจแล้วว่าเขาจะจริงจังกับเราที่แบบไม่
ประมาณประมาณ
ประมาณเนาะ
กี่กี่กี่ชั่วโมงครับถึงจะมั่นใจ
พี่ถามชั่วโมงน่าเกลียด
ชั่วโมงอ่ะหนูคิดเป็นนาทีอะ
ก็ คิดเป็น
เอ
พี่เออ
นาที
อ
ไม่ใช่
หมูตาต้องอย่างนี้สิหมูตา
ไม่
ทำให้เป็นโปรโมชั่นมือถือเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นของเหมียวอะค่ะก็คงหมายถึงก็คบกันแล้วนะประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรอย่างงี้ดีกว่าคิดว่า
ครับ อ่า อ๋อ โอเค
เดือนสองเดือนโอ้โอเคโอเค
โอเค
แต่ว่าคุยกันก่อนหน้านี้ด้วยนะหมายถึงไม่รวมเวลานะอ๋อ
ใช่ใช่ อ๋อ
แล้ว
ก็แปลว่าโอเคไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่
กำลังดี
เออเคยถามคนบางคนแม่งบอกปีหนึ่งไปเกิดใหม่เถอะ
ไม่จริงหนูว่าผู้หญิงสมัยนี้ไม่ไม่มีปีหนึ่ง
ไม่เนอะ เออ
อาจจะสามปีสามปี
โอ้
ใช่
โห
สมมุติว่าเราเราท่องไว้กับตัวเองสองเดือนสองเดือนสองเดือนแต่พอมันไปอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วอะ
อืม
จุดไหนที่ของผู้หญิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเขามาลุกล้ำส่วนเนี้ยอาจจะทำให้พลาดได้
ไม่รู้สิ
มุตา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสำรวจให้
อยากกินเชอร์รี่ไหม
<laughs>
ยังไง
รู้สึกว่าติดละครเหมือนดูเมื่อคืนไงเนี่ย
ยังไงยังไง
เหมียวเหรอ
ใช่
หูมั้งคะ
ที่หู
ไม่เอา
ยังไงคือถ้าเกิดอยากชนะเหมียวตบ
<laughs> ตบบ้อง
โอ้โห ตบของหู
ตบบ้องหู ตบบ้องหูไม่ได้ตบอย่างงี้
นุซาดิด
ตบอย่างงี้
นุซาดิดค่ะอ๋อคือจะแพ้ที่หู
อ่า
จะตัวอ่อนไหล
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงแพ้แพ้ที่หูเป็นจุดจักรจี้เหรอ
<laughs> มันจักรจีมั้งคะ
ไหนล่ะ
ใช่
ไม่เอา
เอาฮะ
คล้ายๆกันคล้ายๆของน้องที่หูของผมที่จูครับ จับไม่ได้เลยแพ้ทุกที
โอ้ไม่น่าแล้ววันนั้นน่ะเดินไปปุ๊บกระเทยจับปุ๊บอ่อนละทวยเลย
ครับ ไหลเลยฮะ
<laughs> อะไรไหลครับ
ครับตัวไหลครับตัวอ่อน
โอ้
เออเดี๋ยวให้คุณทีมเข้าไปพักทำร้ายตัวเองในส้วมสักพักดีกว่า
ไปละ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet นะครับรวมไปถึงเรามีเกมเซ็กซี่เกมในช่วงหน้าด้วยครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์